เมื่อคืนนี้ตั้งแต่ช่วงกลางดึกมาจนถึงเช้าวันนี้ฝนที่ภูเก็ตนะคะ เทลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้ดินอุ้มน้ำและล่าสุดชาวบ้านค่ะคุณผู้ชมผวาอีกรอบหนึ่งเพราะเกิดดินถล่มลงมารอบนี้เสียหายแล้วก็พังไปแปดหลังค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานี่เองนะคะโดยเมื่อช่วงเช้าค่ะตอนตีห้าครึ่งตำรวจสภ.เมืองภูเก็ตได้รับแจ้งว่ามีดินสไลด์ทับบ้านเรือนของประชาชนจนได้รับความเสียหายหลายหลังนะคะภายในหมู่บ้าน เทพบุรีหรือบ้านกู้กูอยู่ในตำบลรัศดาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตที่เกิดเหตุค่ะพบว่าบรรดาเจ้าของบ้านต่างออกมายืนออกันที่หน้าบ้านท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายเนี่ยค่ะเพราะตั้งแต่กลางดึกเนี่ย พอประสบเหตุแบบนี้เขาก็ยืนรอกันยันเช้านะคะคุณผู้ชมเพราะไปไหนไม่ได้แล้วก็ห่วงบ้านตัวเองพบว่าจุดเกิดเหตุมันเป็นอาคารพาณิชย์สองชั้นได้รับความเสียหายแปดหลังเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบว่าดินด้านหลังเนี่ยค่ะมันมีเสียงลั่นอยู่ก็เลยให้เจ้าของบ้านเนี่ยสั่งห้ามว่าอย่าเข้าไปด้านในมันเป็นอันตรายนะคะเพราะกลัวว่าถ้าเข้าไป
ครับ
เอาทรัพย์สินออกมาเนี่ยเดี๋ยวดินสไลด์ซ้ำได้ทีนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปไปเจอเจ้าของบ้านหลังหนึ่งหนึ่งในแปดหลังท่านนี้ค่ะคือคุณกัญญารัตน์นะคะอายุสี่สิบห้าปีเธอเพิ่งเข้าย้ายมาอยู่ในหมู่บ้านนี้ได้สิบสามวันเท่านั้นเองเธอนอนชั้นล่างเธอบอกว่าเธอยังจัดบ้านยังไม่ทันเสร็จเลยแล้วช่วงตอน เช้าตรู่ตีห้านอนอยู่ ปรากฏว่าได้ยินเสียงดังโครม ก็เลยไปเปิดไฟดูเห็นน้ำค่ะไหลทะลักจากในครัวมาก็เลยพาทุกคนออกมาจากบ้านแต่มันก็ยังไหลเรื่อยๆนะคะเพราะว่าฝนก็ยังตกอยู่ค่ะคุณผู้ชมตอนนั้นเนี่ยในบ้านน่ะมีทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะเพิ่งย้ายกันข้าวของยังจัดไม่เรียบร้อยเลยยอมรับว่าตกใจมากจริงๆ
ประมาณสัก เกือบเกือบตีห้าค่ะ นอนอยู่ด้านล่างค่ะ
ครับ
ก็คือนอนอยู่ด้านล่างหมดเลยเพราะว่าบ้านเพิ่งย้ายมา เราก็ได้ยินเสียงแบบโครมอย่างเงี้ยค่ะ พอโครมปุ๊บเราก็ ไปเปิดไฟ พอเปิดไฟปุ๊บก็คว้าแขนเพราะว่ามันมีน้ำแดงๆอะค่ะ ไหลไหลมาจากในครัว พอไหลในครัวปุ๊บก็พยายามที่จะเอาคนออกมาค่ะ นะคะแล้วก็ แล้วมันก็ไหลไหลไหลเรื่อยๆเพราะฝนยังตกอยู่อะค่ะ
ส่วนอีกท่านหนึ่งเป็นผู้เสียหายเหมือนกันนะคะคุณนบค่ะคุณนบก็บอกว่าน้ำบนเขาเนี่ยมันถล่มลงมาทั้งดินทั้งโคลนเพราะเมื่อก่อนเนี่ยมันมีต้นไม้เมื่อก่อนเขามีการปลูกไอ้ต้นยางพาราอะไรกันเนี่ยค่ะแต่สุดท้ายเขาเอาออกกันได้เกือบปีแล้วเวลาฝนตกเนี่ยค่ะดินมันก็อุ้มน้ำป่าน้อยอะเนาะ
เออใช่
มันไม่มีตัวอะไรที่จะเบรกน้ำได้เลยเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ตกติดต่อกันหลายวันปุ๊บเนี่ยสภาพนี้เป็นแบบนี้เลยนะฮะ
ใช่บ้านของคุณนบนะคะโดนหลังคาบ้านนิดหน่อยส่วนบ้านอื่นๆเนี่ยเห็นบอกว่าอิฐบล็อกเอยอะไรเอยเนี่ยแตกพอแตกแล้วมันกระเด็นมาโดนหลังคาบ้านของเขาค่ะได้ยินเสียงดังมากคิดว่าฟ้าผ่าวิ่งออกมาดูถึงรู้ว่าดินถล่มนะคะ และความคืบหน้าหลังจากเกิดเหตุนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมตอนเช้าที่ผ่านมาทางผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตคุณโสพลสุวรรณรัตน์นายอำเภอเมืองภูเก็ตค่ะนายกเทศมนตรีตำบลรัศดาเดินทางมายังหมู่บ้านที่เกิดเหตุเพื่อดูสภาพดินบนเขาที่ติดกับหมู่บ้านนี้ว่ามันเกิดอะไรยังไงเนี่ยนะคะจนทีมข่าวได้พูดคุยกับท่านนายกเทศมนตรีรัศดาคุณนครินทร์ท่านบอกว่าเบื้องต้นนะคะการแก้ปัญหาในพื้นที่เดี๋ยวจะเร่งหาที่อยู่แล้วก็อาหารให้กับชาวบ้านแปดหลังที่ได้รับผลกระทบตอนนี้ยังไม่อยากให้เจ้าของบ้านเข้าไปค่ะเพราะมันอันตรายส่วนการเอาดินออกนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแผนหนึ่งนะคะที่จะต้องทำแต่ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเพราะกลัวว่าถ้าหากเอาดินด้านล่างออกดินจากด้านบนมันจะสไลด์ลงมาหรือเปล่าเดี๋ยวต้องคำนวณต้องคิดวางแผนอีกทีหนึ่งซึ่งจะต้องมีการวางแผนดำเนินการให้เกิดความปลอดภัยอย่างสูงที่สุดค่ะ
ครับ
แต่ยังไงก็ต้องเอาออกเพราะเราต้องมองว่าเราจะเอาออกข้างล่างก่อนเหรอหรือจะต้องผลักข้างบนออก ออกไปด้วยให้มันปลอดภัยนะคือคือถ้าทำแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเฉพาะทั่วคราวเนี่ยก็คือไปพยายามไปตัดดินออกที่จากพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านออกเนี่ย แล้วมันจะโปรเทคไอ้ดินที่ข้างบนเนี่ยไม่ให้ไหลลงไปยังไงนะครับคือตอนนี้สภาพดินเนี่ยผมคิดว่าที่มันมันยังไม่เคลื่อนเนี่ย เพราะมันเกิดจากการเนี่ยทุกอย่างตอนนี้มันนิ่งมันนิ่งเพราะนิ่งก็คือส่วนหนึ่งก็คือไปแปะอยู่ที่บ้านหลังบ้านนี่แหละนะครับทีนี้การที่จะเอาเอาออกเนี่ยต้องคำนึง เพราะตอนนี้ ตอนนี้เราเห็นอยู่แค่แปดหลัง แต่สภาพที่นักข่าวขึ้นมากับผมเนี่ยนู่นดินมันยาวไปถึงข้างหลังหมู่บ้านเนี่ยตั้งอีกเป็นสิบสิบหลังทีนี้จะโปรเทคทั้งหมดยังไง เราจะตัดร่องน้ำตรงนี้ออกไปทั้งหมดยังไงเพราะถ้าฝนลงมาอีกเนี่ยเนี่ยไอ้ดินดินที่สภาพสูงๆอย่างเงี้ยแล้วน้ำมันไหลลงมาเงี้ยจะไม่ให้ตัดต้องต้องต้องตัดน้ำตรงนี้ออกไป
คุณผู้ชมคะต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะดินสไลด์ในพื้นที่ภูเก็ตที่ถล่มทับบ้านเรือนเนี่ยจุดนี้คือตำบลรัศดาคนละที่กับกะตะนะคะก่อนหน้านี้ใช่
ครับ อ๋อ คนละที่กันนะ โอ้ยเราก็พะวงอยู่นะ แต่พอมันเกิดกันคนละจุดแบบนี้ จุดอื่นล่ะ เออ ก็น่ากลัวเหมือนกันนะ
ค่ะก็มีรายงานเหมือนกันนะคะจุดอื่นที่พี่กาพูดถึงเมื่อคืนนี้ก็มีอีกจุดหนึ่งซึ่งเป็นโรงแรมในลักษณะที่อยู่ติดกับเขาแบบนี้ดินก็สไลด์ลงมาได้รับความเสียหายเหมือนกันนะคะ
ครับ อืม ครับเนี่ยบางจุดบางที่ของบนเขาเองมันมีการก่อสร้างแล้วการก่อสร้างใหม่ดินมันอุ้มน้ำไปเยอะๆปุ๊บมันก็เอาไม่อยู่นะ
อืม ใช่
มันก็ไหลลงมาแล้วเป็นเขาไหลลงมาเร็วด้วย ช่วงนี้ก็ดูแลกันด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ฝนตกบ่อย